โอ้บักเป็นไอ้หนวดไปแล้ว
<chuckles> นี่บั๊กเป็นหน้ากากเหล็กนะ
<laughs>
เอาเรื่องครับผม
สรุปคือบั๊กตัวละครทุกคนเลย Thunder
บ้านนี้มันแตกกระจกแตกรัวๆดีจังวะ
นู่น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 
มีมีบ้านผมมีบ้านผมมี
บ้านทันมี
กำลังไปครับ
ไหนไหนพี่ก็ไอ้ใต้
ชั้นไหน
โอ้โห
ใต้จอแล้วจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่ไม่เอาบ้านผมก่อนบ้านผมก่อน
โอเคมองอยู่มองอยู่มองอยู่ มองอยู่ก้าวขึ้นไป
โอ้โห
บวกกันในบ้านอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
ลงก่อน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 
เอาละ
อู้ไฟไฟลงข้างล่างลงข้างล่างลงข้างล่าง
พี่ใช้พี่ใช้พี่ใช้
Fine. Barely a scratch.
ใส่พี่เอง มันไปไหนแล้ว
มันตายไปแล้วซ้ำไปแล้ว
ตายตายแล้วตายแล้ว
ตายตายเก้าเก้า
อ๋อโอเคโอเค
ไอ้ตัวเราตัดลิงก์ไว้อยู่
ซ้อนไปแล้ว เอออยู่นู่นอยู่จะเนี่ย
โอเคครับ
ไปซื้อไปซื้อไปซื้อ เข้าบ้านนู้นขึ้นฟ้า
มาแล้วมาแล้ว
เราไม่มี
เฮ้ยบอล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 ตัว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 นึง
ยังไม่มีเกาะบ้านา ไม่มีเกาะฮะบวกไม่ได้เลยยอมเลย
สองตัวละสองเออใครขึ้นไปอ๋อขึ้นไปโอเค
ทันทันรอแป๊บรอแป๊บไปไม่ทัน
ปาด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 ละ
อ๋อได้แล้วได้แล้วเหรอ
อีกตัวหนึ่งอยู่นู่น
โอเคโอเค
โอเค หนีแล้วอีกตัวหนีอยู่
เป็นสเกลแล้วไม่บวกแล้วรอบนี้
ดีมากเพื่อน
อยู่บ้านนั้นอะ
บ้านนี้นะ
อยู่นี่อยู่นี่แหละ
วิ่ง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 อยู่ ก่อแตกก่อแตก
ชั้นบนนะขึ้นไม่ได้อะดิ
กำลังไป
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอเคล่วงหนึ่ง
วายวายวาย
ใครใครก็ได้วิ่งกลับมาชุบไปหนึ่ง
กำลังไป
กำลังไป
ดูไหนวะ
โลตัสอยู่หลัง
อ๋อโอเค
เฮ้ยมีเหรอ
ใครยิง
อ๋อยิงมัน
ไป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 
ใครวิ่งทันบ้างใครวิ่งทันบ้างไม่ทันจะกดทีแล้ว
มาแล้ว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 
ก้าวน่าจะถึงก่อน
On your feet, soldier!
ผมยิงตัวไกลไว้เลย
โอเค
ไม่โดนยิงหรอกตกตึก
อ่ะ นี่ไง
มันติดขอบแล้วอ่ะไม่เห็นขอบอ่ะ
เฮ้ย
มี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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออรับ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 พี่ไปรับพี่ไปรับ ปีปีขึ้นมาแล้วปีขึ้นมาแล้ว
โอเค
ลงล่างลงล่าง
สตัน
ขวา เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว
กำลังไปกำลังไป
โอเคลงลงลง
เอ้ยน็อกปัดเลย
ขอกระสุนดิ
ปาดเหรอโอเค
เอ้ยปะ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 
ปาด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 
โอ้โหตายแล้ว
ปะปะปะ
รถรถมารถมารถมา
รถมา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 
รถเขารถขับรถมา
โอ้โหเพื่อนครบเลย
ปะกระสุน
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ข้างบนข้างบนข้างบน
ล้มหนึ่ง โอเค
ชุบชุบชุบอย่าชุบดิอย่าชุบดิ
โดนน็อกหนึ่ง
สวย พี่เชียดเราโอเคครับ
โอเคหมด
ตัวหลัง
หมดยัง
ยังยังยังไม่ไว้ดิ
ยัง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 ไม่ไว้อีดาดฟ้าดาดฟ้าตัวสุดท้ายอยู่บนดาดฟ้า
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
บนหัวนะเอาลงมา
เหี้ยอยากได้เกาะชิบหายเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอ็กคิว
ไอ้คิวไอ้คิวไป
มีมีคนลงที่ซื้อมีคนลงที่ซื้อมีคนลงที่ซื้อ
โอเคโอเคโอเคกำลังไป
ไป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 
เก็บเกาะไหมรถไอ
หาเก็บอยู่
เซนเซเติมเติมเกาะปะ
เฮ้ยโดน โดนสปอตพี่ไม่มีเกาะ
นี่เดี๋ยวโยนให้
เฮ้ย
อยู่ในบ้านเดี๋ยวโยนให้ในบ้าน
มีกล่องเกาะมีกล่องเกาะมีกล่องเกาะไม่เป็นไร
เฮ้ยโดนอะไรวะสปอต
โดนโดนโดนยิงแล้ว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  ทางนี้ทางนี้
โอเคครับ
ทางมาร์คชมพูทางมาร์คชมพูเมื่อกี้
นี่นี่นู่นนู่นฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่
อาจจะ
คอ
นี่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 
แล้วแล้วแล้วพอ
โอ้ยมาร์คโดนหอนี่นี่ฝั่งนี้
โอ้ใครยิง ใครยิงก็ยิง ฮะ
ข้างในข้างใน
ข้างบนข้างบนข้างบน
ชั้นสอง
ปิงปิงเอาบ้านโน้นโอเค
ชั้นสองชั้นสอง
เอ้ยมีมีตรงที่ซื้อ ตรงที่ซื้อตรงที่ซื้อ
กำลังไป
มันซื้อไปแล้วใช่ไหม
ยัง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 ไม่ขึ้น ล้ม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 
เฮ้ยมันซื้อพอดีโอ้ท่านไม่ต้องมาสามไม่ต้องสาม
บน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 
ข้างบนน็อกข้างบนน็อก
บนล่วงบนล่วงบนล่วง
ข้างบนตายข้างบนตาย
ตายเลยตายตายหรือล้ม
ตายยัง
ข้างบนตายข้างบนตาย
เช็คเช็คขึ้นไปเช็ค
ขึ้นไปเช็คขึ้นไปเช็คแต่ว่ามันซื้อทันนะเมื่อกี้เห็นสัญลักษณ์ขึ้นอยู่
ใช่ใช่
โอเคระวังมันโดด
เออเออมันซื้ออยู่แต่ว่า
โอ้โหตายจริงตายจริง
เอาลงมาไหน
กระสุนไม่มีแล้วอะ
หมดเหมือนกัน
โอเคครับ
บัสดีนี่คืออะไร
แต่มาซื้ออะน่าน่าจะลงมาอยู่
ลงที่อื่นปะ
ไม่เห็นนะไม่เห็นมาละ
ไม่ไม่ก็เจออีกอะแล้วแต่เฮ้ย
มา มีพีเชียด
อ่าคุณข้างบนเลยนะ
ของจริงว่ะโลตัส
แล้ว เอ็ม โฟร์ ผมอะของจริง
โฟของจริงครับผม
อืมอะไร
เอาเรื่อง
ไอ้ข้างบนคอนมันเลยว่ะ
ปล่อยปล่อยเขาพอ
โหลดเอามา
โอ้โหใกล้ๆก็มีแต่ไม่ใช่ของเรา
เออ
ไปนี่เช็คตรงนี้ไป
ตรงนู้น
เป็นอะไรไม่ไม่รู้เมื่อกี้เก็บวิ่งผ่านกระสุนไม่ได้กระสุนเลย
โอเค เฮ้ย
เสียงกระจกกลางคัน
ชิบหายแล้ว
มีไหม อะไร
กระสุนไม่มีครับ
ซื้อดิ Cash drop in power
กระสุนไม่มีเหมือนกันกำลังจะซื้อกล่องกระสุนนี่
ตัง
โอเคเก้า
ตังจะหล่นใส่เราตังตังจะหล่นใส่เรา
ขอกล่องกระสุน
ตังจะหล่น
สั่งสั่งได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปโยนในบ้านเดี๋ยวไปโยนในบ้าน
สั่งได้เหรอ
เออสั่งได้ขอกล่องกระสุน
จัดไปครับ
เออกระสุนใครยิงเราอ่ะ
เอ๊ะ
ไม่มีนะ
ไม่ไม่รู้
ในในใน
มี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 
โอ้โหเพิ่งลงมาเลย
นั่นไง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  เราโดนยิงแต่ไม่โดน บนข้างบนนี้
มันจะมาซื้อปะ
เป็นไปได้
บ้านนี้ปะ บ้านบ้านนี้
อืมน่าจะมาซื้อ
ในบ้าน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 นี้ ยิงหัวแตกไปมันน่าจะวิ่งออก
ออกหลังแน่เลยไป
เจอแล้ว
สวยสวยสวย
อยู่ในบ้าน
บนบนบนมีนะบนซ้ายมีนะ
ล็อกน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 ็อก
โอ้ไม่อ๋ออือ
บนซ้ายมีนะ
โทษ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  เอ้ยแต่ได้แต่ได้เคสว่ะสองชีวิตไม่กินกัน
สวยครับ
อีกอันเลยแล้วกันนะ นั่นไงไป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 
แต่นู้นมีไป
หมดยังเนี่ยมันเฮ้ยหมด
หมดแล้ว
มันอยู่ไหนวะมันหมอบลงเหรอสตัน นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ็กคิวอ่ะ
อย่างเยอะครับผมรอบนี้
สวย มั่วจัง
<laughs>
เอาอ่ะไม่ได้เดือดตั้งนานก็เดือดจนเขาซะหน่อยอ่ะ
ก็เดือดเกิน ไปไป
ไม่รู้ว่าผมเจ็ดตัวแล้วครับ
ศูนย์ครับ
งงจัด
มี cash drop มีเราจะไปเอาอะไรไหมอ่ะ
ไป ไปเอา airdrop ก่อนครับตอนนี้
airdrop แล้วกันเนาะ
ไอ้แบบร้อยเก้าสี่นะ
แล้วแล้วกล่องกล่องกระสุน drop ยังครับเมื่อกี้
กล่องกระสุน
ดรอป
drop ไว้ในบ้านน่ะน่าจะหายไป
เฮ้ย เฮ้ยตังใกล้กว่านะพี่ใกล้ปะ
ตังตังไม่ไม่ไม่ใช่สองร้อยกว่า
ไม่ใกล้นี่หว่า
พอๆกันอ่ะ
นู่น
โอ้โหเอาไปไปเอาไม่เอาไม่เอา
เออนั่นร้อยสี่สิบเอง ร้อยสี่สิบ
เฮ้ยมีคนขับฮอใหญ่ว่ะ
โอเค
อาร์พี
ยิง
กล่องกระเออกล่องกระสุนไปเหรอละแตกไปละ
จีไหมล่ะ
อือหือ
ฮอใหญ่มันไม่แตกไม่ใช่เหรอ
แตกไปแตกแต่มันแตกยากพี่
ไม่เป็นไร
อาร์พีจีสามก็บอกไป
กระสุนเราเยอะพี่
แฟลช เยอะจัด
มีใครมีกล่องกระสุนไหม
ไหน
เพิ่ง
ไม่มีแต่ว่าเก็บมีตามพื้นเนี่ย
เพิ่งใช้ไปมั้ง
เออนี่ไงนี่ไงมีกล่องกระสุนเอาไหม
เอาสิ ไหนเก้าคันสีอะไรวะ
เดี๋ยวไปกลางเดี๋ยวไปกลางตรงใกล้ๆไอ้นั่นแล้วกันที่เก็บแล้วกัน
เฮ้ย
นู่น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 ข้างหน้าข้างหน้า
นี่มีกล่องกระสุนนี่กล่อง
หอจะพังแล้วอันนี้ จะพังแล้ว
ลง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 
เอ้ย
ร้านค้าร้านค้าร้านค้าไปไป
เอ้ย
มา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 
โดดโดดโดดร้านค้าร้านค้าร้านค้า
โอ้กระสุนหมดไม่
เฮ้ย หนีนี่
ไม่มีกระสุนสไน
หนีหนีหนี
หนีอ่ะ
มันร่อนไปนู่นแล้ว
หนีขึ้นเขาไปละ
ร่อนไปนู่นแล้ว
มีตามมาอีกมีตามมาอีกตัวนะ อยู่ข้างบนมันขึ้นซื้อข้างบนซื้อข้างบน
ก็แตกก็แตก
เรื่องบนก่อน
ของจริงของจริง
ก็แตก
เดี๋ยวหากล่องกระสุนก่อน ก้าวโยนออกโยนอยู่บ้านนี้
ไปไปไปเอาไอ้ดอกก็ดิอย่าไป
เอา airdrop เอา airdrop
อ้าว
ไม่ถึง
airdrop อยู่นี่เหรอ
ไม่ใช่ไหม
เออไม่ถึงก็ดีดีปัญหา
เอาเก็บกล่องกระสุนก่อนอ่ะไหนก็สองกระสุนนะ
เออเอออยู่นี่อยู่นี่นี่
อ๋อ โอเค
เฮ้ย
ครับ
สไนใครอ่ะ
อ่ะ มาเป็นกล่องเลยเหรอ
ใช่ใช่
เอ๊ะ
มาเป็นกล่องแบบยังไม่ได้กลางเลย
โอเค
ทันได้ยิงไหมสไนเมื่อกี้
ได้ยิง ไม่ตอนนี้อยากได้กระสุนอยู่ไหน
อยู่กับเรายังไม่ได้กล่องยังยังไม่ได้กลาง
อยู่ที่โลตัส ยังไม่ได้กลางจ้ะ
กลางเลยไหมล่ะ
กลาง
ปืนไปไหนวะ
กลางมากลางมากลางในนี่ก็ได้เออนี่
ปืนโอเค
เราจะเติมกระสุนทางไหนเราไม่มีกระสุนทางไหนเลย
นี่ <coughs> ไงมีสามสิบนัด เอาเปล่า
บนพื้นนี่ก็มีนี่หว่าไม่เอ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 า ไปไหนต่อ
โอเคครับผม
ขึ้นบนไป ที ไอ ตี้เมื่อกี้หรือว่าจะไปทางอื่น
ไปข้างบนนี่ครับเรา
ไป
สายข้างบนอยู่แล้ว
ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้วฮะ
เอาเรื่องจัดๆครับผมเจ็ดตัว
เอาเรื่องมากครับ ศูนย์ครับผม
เดี๋ยวไปซื้อ ยู เอวีแป๊บนึงนะ
เอ๊ะร่อนลงมาเหรอหรือไง
อืมอยู่บนอยู่
เฮ้ยเอามีโหข้างหน้านี่เลย
ไหนวะโลตัส
ต่อหมดโอ้โหโอ้โหโอ้โหร้องตรงไหน
กำลังไปเพื่อนกำลังไป กำลังไป
นี่เต็มไปหมดเลยเนี่ยเต็มหมดเลยหนีเข้าบ้านแล้ว
ถอยมาถอยมาถอยมา
เต็มไปหมดเลยอ่ะหลังที่ซื้ออ่ะ
กำลังไป หายไปไหน
ซื้อ ยู เอ วี ดิใครอยู่ใกล้พี่ซื้อ ยู เอ วี ดิ
อยู่บนบ้านบนบ้านบ้าน
บ้านพี่เนี่ยนะ ไม่ใช่
โดนสตันแล้ว
โอ้โหโหกำลังชุบกำลังชุบกำลังชุบ
สวยครับ โอ้โห บ้าน่ะ โดดตามมา
น็อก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 
สวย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 
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
มีอีกมีอีกยังไม่ไว้
สวยสวยสวย บ้านะ
ใช่
เย็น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  ชุบเพื่อนชุบยัง
ชุบแล้วพี่ฟื้นแล้ว
ชุบละชุบละชุบละ
พี่ฟื้นแล้ว พี่ฟื้นแล้ว
มีอีกมีอีกยังไม่ไว้เลย
มีอีกมีอีก อีกมี
โอเคครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมา
อันน่าจะเป็นวะ
มาเฝ้าที่ที่เกิด
ไปเฝ้าไปเฝ้าไปเฝ้า
มาอีกแน่นอนฮะ อย่างนี้
มาจากไหนกันดีวะพวกนี้
เขาดูคลิปเราเยอะ
จู่ๆก็เจอกลางทางเลย
เออ
ว่าจะมาซื้อ ยู เอ วี
โลตัสคุณที่สุดยอด ไอ้สองตัวเมื่อกี้เปล่า
ใช่ไหม
ทันเดอร์ ที่เรายิงมันล่วงฮออ่ะ
ไม่รู้นะ
เออ น่าจะแค้น
ก็มาซื้อ ยู เอ วี เหมือนกัน
หมดแล้วเมื่อกี้
อ๋อเหลืออยู่ข้างบนกัน
มันไม่ไว้ไงก็เลยกดไปก่อน
ไม่มันอาจจะเพิ่งตาย มันไปซื้อบนแล้วไอ้พวกนี้
นี่นี่นี่ลงมาข้างบนนี่ตัวหนึ่ง
มี armor box นะฮะ เผื่อเราขาดครับผม
แน่นมากอะตอนเนี้ย
โอ้โหแม่งมันจุ่มกล่องอยู่ข้างล่าง
ปิงให้หน่อยเดี๋ยวอยากยิงบ้างอ่ะ
เฮ้ยว่ายน้ำเหรอ
แต่ในไม่ได้ยิงนะ
มันมีว่ายน้ำอยู่อะ นี่เนี่ยเนี่ยว่ายน้ำอยู่เนี่ย
มีคนว่ายน้ำด้วย
มาร์กไม่โดนอะ
เออ ไม่เห็นแล้วเก้า แถวน้ำใช่ไหม
เออ
มันจะมามันจะมากล่องเหรอดิ
แต่ว่านอกวงไงนอกวงไง
มา
เราก็อยู่นอกวงเอ้ยนี่นี่นี่ คือบันไดอุ้ยโดนเกาะส้ม
สวยครับผม
กูปิงไม่โดนวะ
เกาะแตกเกาะแตก
โอ้โ
อ่ะไว้
เอาไว้
ห
เฉย
โอ้โห
อย่างคมครับผม
สวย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 
ได้ assist เว้ย
สวยเว้ยไม่โดนอะไรกับเขาเลยครับ damage เท่าไหร่วะเนี่ย damage ห้าร้อย
คมจัดพี่เมื่อกี้
เมื่อกี้ตัวละครที่เกิดสะใจอ่ะ
บาทอ่ะ
มันมีไอ้นี่ไงไอ้ที่ล็อก ล็อกระยะได้เออเรียบร้อยเลยอะ
อืมพอรู้ระยะนี่ง่ายเลย
เล็งง่ายเลยฮะเล็งง่ายเลย
เหยียบสองพันอีกแล้วเว้ยตอนนี้ แล้วอย่าให้เราเห็นตัว
moving here นะฮะ
ไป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 
เกาะแตกครับผมเต็มหัวครับ
เนี่ยยิงอีกแล้วไม่ชวนอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมแม่นจังอ่ะ
ตัวแล้ว
ไหนวะ
นู่นไงเพื่อน มาร์คชมพูอ่ะ
ชมพูโอ้โห
ขยับเลยครับวงมาแล้วครับ วงมาแล้วครับ
ต้องเปลี่ยนกี่ขีดวะเนี่ย
ไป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 
โดนว่ะ
วงมาแล้วครับวงมาแล้วครับ
โดนว่ะ
ไป
โอเคครับ
อ่ะระเบิดหมดตอนไหนวะ
ปั๊บ
ไป
อันนี้มันซากแล้วนี่นะมีระเบิดไหม โอเคคือสำหรับเติมเหตุไป
อืมไม่ต้องเข้าไปลึกก็ได้นะ
มาไปเก็บ
ยิงไอตัวร่อนนี่ก่อนแม่งเดี๋ยวแม่งมาอีก
มาเก็บระเบิด
ไม่โดนว่ะ เฮ้ย
อืม
ไม่รอรอมันนิ่งๆก่อน
อ๋อ
ไปโอเครอ
ล่วงละ
เอ้ยเหมือนเหมือนตรงนี้จะมีปะมันยิงสวนนี่มาอยู่อะ
เออ
มันมันมันช่วยเรายิงมันช่วยเรายิงยิงโดน เฮ้ยเสียงขวา
เสียง
ข้างบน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 มีเมื่อกี้ข้างบนมี
ข้างบน อ๋อ อ๋อเห็นแล้ว
โอเค
วิ่งเราวิ่งใส่นะ
หัวแตกครับผม
โอเคทัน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 
วิ่งใส่เลยเหรอ
อืมโอเคโอเค
วิ่งใส่เลยใช่ปะ
กำลังไป ตัวเดียวว่ะ
ข้างบนข้างบน
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
โอเค
อีกอีกสามตัวอยู่ข้างบนผลัดขึ้นไปโอ้โหโอ้โห โอ้โห อยู่ตรงข้างนะ
โอ้โหก่อแตก
ตาตาระวังถอยมาถอยมา
นัดลึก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 
เออมันดาวอ่ะ
ลึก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 
คิวก่อนคิวก่อน
อ่ะ
เพื่อนมันอยู่ข้างบนเพื่อน
มองให้สมองให้
อ่ะโอเคโอเค
มันอยู่ข้างบนเพื่อนอยู่ข้างบนเพื่อนอยู่ข้างบน
สมองให้สมองให้
มันมีเพื่อนนะเพื่อน
เออก็คิวไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนมันก็กำลังลงมา
โอ้โหพี่เชียดไม่ได้ว่ะ
เพื่อนมันเล็งอยู่ตรงนี้ อุ้ย
โอเคครับ
เข้าเข้าวงก่อนได้ไหม
ไปเข้าวงก่อน
เข้าวงก่อนไหมมารอรับในวงไหม
มา defense ในบ้าน ไปตึกล่วง
นั่นไง
เอา
กูว่าแล้ว
อยากอยากได้เกราะคืน
โอเคไป
ไปไปไป
เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อ
ไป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 เลย
เดฟในวงเลยเนี่ยแหละ มาโหตรงนี้โป่งด้วย
Requesting close air. Target marked.
เฮ้ยมีคนโดดมา thunderz
ล่วงหนึ่ง
ก่อแตก สวยครับ ล่วง โอ้โหมันจะล่วงไปไหนเนี่ยโอ้โหโอ้โห
ไปนู่นละ
<laughs>
ลงลงลง
ล่วงยังล่วงแล้ว ระวังเข้าวงมานะ
นั่นน่ะสิ
มันหนีมาทางขวาเมื่อกี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
โอ้โห
โคตรแม่น
โอ้
โคตรแม่น
มาชุบตรงนี้นะ
หูย
แตกแตก
แม่นจัด ลงก่อนโอเคครับสามสิบวิวงวงวิ่งวงวิ่ง
ต้องไปต้องไป
ไป
ขึ้นไปแป๊บเดียวเองแม่งเอ้ยกลายเป็นภาระสังคมเลย
มันแม่น <laughs> ปากเก้า
ต้องโดดต้องโดดเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยพี่ตั้นเดี๋ยว
ดีนะมีชุบตัวเองโดดเลยโดดเลย
เอาตรงไหนตรงนี้ไหม
ไปตรงนั้นแหละทัน
แต่ข้างบนมันไม่รู้รอดักเราอยู่ปะนะ
ไปก่อน <laughs> นี่ไง
ยู เอวี เลยว่ะ
ไปถึงปุ๊บ ยู เอ วี เลยเว้ยโอเคครับ
นี่เราจะไปไหนกันครับ
เข้าวงก่อน
ตีก็เข้าวงนะเอาไงเอาตรงไหนดี
เนี่ยเอาเอาไอตัวที่มันเนี่ยรอดมาแล้ว
นี่นี่เอาตัวนี้ตัวนี้
ตรงนี้มันโล่งมากเลยอะ
เอาเอามาก่อนเอามาก่อนตัวเดียวตัวเดียวเห็นตัวเดียว
ลงหินไปแล้ว
ดักข้างล่างอยู่
โหข้างล่างก็เป็นซอกด้วย
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อุ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหข้างบน
น็อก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 
ข้างบนมีแล้ว
สวยเก้าทัน
ตายตายซ้ำละ
ทันโดนจากทางไหน
ข้างในข้างในข้างใน
โดนข้างล่างแหละข้างล่างแหละ
โอเคโอเค
เอามันยิงสวนขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็แม่นเกิน
มันเห็นหัวทันไงมันก็เลยอยาก
ไอ้ปืนนั่นนะ
ล่วงแล้วเหรอ
จะหัวทัน
ตายเลยซ้ำเลย
ไว้เลยไหม
ไม่ไว้ไม่ไว้แต่ซ้ำ
ไม่ไหวหรอก
แสดงว่ามีอีกเอาเกาะไหมทีมงาน
เหลืออีกชุดหนึ่ง
นี่ไงเพิ่งเพิ่งจะมาแบ่งมาตอนเพิ่งจะอยากแบ่งมานี่ไงเมื่อกี้เราอยากได้ไม่มีใครแบ่งมาไง
มาเนี่ย กองเกาะพี่ต้องกลางแล้ว
อ่านี่ไงมีใครซื้อซื้อที่นั่นน่ะ
มีผมเอง
เออซื้อเพื่อนมา
โอเคเอา
ไอ้ตรงนี้มันพอได้อยู่ไหม
แนวสะพานกันได้อยู่แม่งเมื่อกี้ขึ้นมาไม่ไหววะ
ตัว
มาละมาละ
โอเค
ใครตอนที่สุดก้าวมาซื้อ
ได้สิ
ทำไมตังค์เยอะกันจังวะ
มาเมื่อกี้เราก็ไปเอาเข้ามาไง
อ๋อโอเค
ไปยิงเขาแล้วก็เก็บตังค์เข้ามาไง
เดี๋ยวพี่เราอยู่ไหนเนี่ย
จัดไป
เยี่ยมปะ
ไปทันเข้าวง
พี่ไปโดดในวงพี่เออ
ก็เห็นลงนั้นมีของปะ
อะ ไม่มีพี่ไม่มีเลย
ไม่มี
ลงมาซื้อปืนแล้วก็บอกก็ได้ปะ
เดี๋ยววงบีบแล้วดิปัญหา
บีบแล้วอ่ะ
วงมันบีบแล้วไงมันพ้นแล้วอ่ะ
ไม่ทัน
พ้นไปแล้ว
ไป
เหมือนเหมือนซ้ายบนจะมีนะ เออเอาลงหมู่บ้านล่างนี่ขวามือนี่
โอเคไป
อยู่บนไม่รู้บนบนไหวว่ะเอ้ยผมว่าอยู่บนอยู่บนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลง
เอ้ย เออเหรอเฮ้ยมีคนเห็นหลังมีคนมองหลังมองหลังมองหลังมีคนมองหลังมา
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง ข้างบนอ่ะข้าง
นี่ไงโดนยิงมา
ลง
บน
แล้วข้างบน
โอ้โหโอ้ยข้างคนคนคน มามานี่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 ปิงฟ้าปิงฟ้าปิงฟ้าเร็ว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 อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เดียวคนเดียวคนเดียวมันอยู่นี่นี่ปิดประตูอยู่
กำลังมากำลังมา
กำลังไปกำลังไป
เจ็บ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 ไปหรอ
ชาร์จ สวย บ้านะบ้านะ
ไว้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 
ไป
เราเห็นไหมเราโผล่มาแล้วก็ได้ intel เลยเห็นไหม
ต้น ซ้าย
อยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นครับ
อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
ข้างบนข้างบน
โอเควงเราวงเราวงเรา
เฮ้ยเหลือสามทีมว่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ไอ้เชี่ย สามทีกับครบที่
โอเคเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
บนบนสะพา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 น
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ใครมีกล่องเกาะเหลือไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่เห็นว่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี ข้างบนข้างบนข้างบน
มีแต่กล่องกระสุนนะโยนไปเลย
เต็มเลยรอดมาแล้วรอดมาแล้วรอดมาแล้วรอดมาหาแล้วรอดมาข้างล่างแล้ว ล่วง
ยังอยู่ดิ
หน้าผมตัวหนึ่งหน้าผมตัวหนึ่งเกาะแตกเกาะแตกเกาะแตก
สวย เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยฮะ
เกาะแตกเกาะแตกเกาะแตก
นี่ใกล้เหรอ
โอ้โหไม่เห็น
ใกล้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 
เรียบร้อยพวกมาข้างหลัง
มันล่อนลงมาไง
ไม่เห็นนะตอนแรกมันเป็นไฟอ่ะวิ่งมองไม่เห็น
ไอ้ตัวไฟ
โอ้โหเรียบร้อยเลย
คนปีนไฟ
บ้านะกระสุนไฟมองไม่เห็น
มันปีนไฟว่ะ สดสดเลย
โอ้เซ็งเลย อ่ะดูสิจบยังไงวะ
เหลืออีกอีกตี้หนึ่งเหลือตัวเดียวอ่ะ
ที่อยู่ข้างบนอ่ะโคตรสบาย
โอ้โห
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่บนสะพาน
อีกตี้หนึ่งอยู่ตัวเดียว
ตัวเดียวด้วยนะ เอ้ยสามสามสี่ป่ะเนี่ย
สามสามหนึ่งมา
ไม่ไม่เราเรายิงล้มไป
บ้าเจ็ดเจ็ด
สามสี่สามสี่
สองแล้ว สี่เหรอ เราจบคนสาม
ไอ้ไอ้
โอ้เรียบร้อยละ
สี่
ข้างล่างเสียเปรียบว่ะ
ไว้ข้างหลังได้เปรียบตัวเนี้ย
อ๋อวงมันบีบมา
ก็วงวงบีบมาเราต้องหาที่อยู่ให้ได้ก่อนตอนเนี้ย
เมื่อกี้เราไอ้นั่นไงไม่ทันได้เซตใกล้เลยอ่ะมันโดดใส่เลย
มันโดดใส่หลังเรา
เรามาแต่ยิงตัวไกล
ใช่ใช่
เรายิงตัวฝั่งต้นไม้ฝั่งนู้นใช่ไหมล่ะตัวนึง
โอ้โหปืนปืนเขาปืนชาร์จหมดเลยทั้งตีเลยนะดูแล้วเนี่ย เรียบร้อยที่ว่าข้างบนข้างบนชนะ เนี่ยโดนยิงกด
เขามา เขามา
เพื่อนแล้ว
เอิ้นไงแต่ว่าข้างล่างมันได้เปรียบวงไง วงเข้าไง
โอ้อ่า เนี่ยซื้อเพื่อนแล้ว ข้างล่างซื้อเพื่อนแล้ว
อ๋อโอ้ยข้างบนเอา
เอา
ข้างล่างมันได้เปรียบวงไงวงเข้าไง
เออข้างบนร่อนมาไม้ยิงอ่ะ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
ข้างล่างปิดไม่ได้ไอ้ข้างบนปิดไม่ได้
เอาเรียบร้อยดิ
ใช่
ก็ข้างบนปิดได้จบแล้ว
โอ้โหอย่างมันนะฮะ
โดนเขาปืนชาร์จสามสี่คนร่วงเลย
สาม สาม kill แต่ damage สามพัน assist ห้า
เราไม่มีตัวกันชาร์จเลยไม่มีปืนกันชาร์จเลย หมายถึงว่าไม่ได้แบบว่าวางแผนไว้อะ
อืม
นี่ killer ครับผม
เขาเห็นเราอยู่ตรงนั้นแบบเขาเข้าเร็วเลยอะ
เออ
เดี๋ยวได้บอกตอนแรกไงอย่าเพิ่งลงไปตอนแรกข้างบนได้เปรียบ
แต่ว่าวงไง
ใช่วงมันอยู่ล่าง
วง วงด้วยเราโดนยิงกดด้วยไงอย่างที่เก้าบอกว่าเก้าหนึ่งไงโดนอยู่
จัดไป
แต่ว่าเราลงไปเราก็ได้ไว้ที่ล่างไม่เป็นไร
สามครับผมสี่พัน damage ครับผม
เท่าไหร่ครับดูดิ
สี่พันหก
พันหกครับ
สามหนึ่งสามสามครับ
<laughs> บาจริง
อืม เอาเรื่องเอาจริงเอาจัดครับผม
กดไปหก คิวเลยเหรอวะหกคิวตอนไหนวะเนี่ย
นี่ไงเราคิวไม่ได้ก็ฝากเก้าคิวนี่ไง
จัดไป
นี่
Give it to me like.